สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีข้อคิดสั้นๆมาฝากเพื่อนพี่ทุกคนนะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตขนาดไหน สุดท้ายมันก็ต้องผ่านไปและดีขึ้น ใช่ไหมครับ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นนะครับผม ผม ผม ผมเชื่อว่ามัน มันก็ต้องผ่านไปนะ มันไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราแบบนานอยู่ไปอย่างนั้นหรอก อยู่แบบโอ้โหยเขาเรียกยังไง อยู่เหมือนกับว่าเวลาเราพลาดแล้วเราแบบอยู่กับเราไปตลอด มัน มันไม่มีหรอกอย่างนั้นน่ะ มีแต่เราอะจมปักอยู่กับมันน่ะ มันน่ะไม่ได้อยู่กับเราใช่ไหมฮะ มันก็เหมือนกับฝนนั่นแหละครับผม เวลาฝนตกอะ ไม่ว่ามันจะตกหนักน้ำท่วมขนาดไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ สุดท้ายมันก็ต้องหยุด ไม่ว่าฟ้าจะมืดมิดเพียงใด สุดท้ายมันก็สว่างใช่ไหมฮะ คือมันก็ต้อง มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม ไม่ว่าเรื่องร้ายๆมันจะผ่านมามากขนาดไหน สุดท้ายมันก็ต้องออกไปได้เหมือนกัน ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนคิดดูนะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันวันหน้านะครับผม วันนี้ก็ไปละครับผม บ๊ายบาย